เทคโนโลยี สามจี คืออะไร สำหรับยายบุญมันทำให้หมอมาหายายได้ทันที
ยายมีไข้นะ
หมออยู่ไส
อยู่พี่
สำหรับลุงเจิมมันทำให้ลุงไม่ต้องถูกตัดขาเพราะแผลติดเชื้อ
อ่ะเดี๋ยวหมอส่งยาให้ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
สำหรับอาสาสมัครมันทำให้ช่วยชาวบ้านได้เร็วและมากขึ้น
มันตันในดัง
สอมยืง
อาสวบ
สำหรับจุกมันทำให้เขาได้พ่อกลับคืนมาสำหรับคนที่สนุกกับการโหลดแชทแชร์อาจจะพูดว่าขาด สามจี หรือ สี่จี ก็คงไม่เป็นไร แต่ไม่ใช่สำหรับคนที่นี่เทคโนโลยีที่ยิ่งใหญ่จริงต้องรับใช้ทุกคนได้จริงที่สุดของเครือข่ายเพื่อชีวิตอิสระ TrueMove H สามจี พลัส